ช่วงที่สองสนับสนุนโดย เภสัช Advanced Whitening Serum
เรื่องนี้ไปดูเพื่อนกับเพื่อนกับความสุดฤทธิ์สุดเดช
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริกัลยาอุดมผล กรุงเทพค่ะ หนูกับเพื่อนเต้น TikTok กัน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงหนูมาทำอะไรกันเลิกทำคอนเทนต์เต้นลง TikTok ละค่ะเออเหลือกำลังนิยมเลยเต้นคู่พร้อมๆกันเอาเริ่ม เฮ้ย เฮ้ยหนูหนูมันต้องเต้นพร้อมกันไม่ใช่เหรอนะไอ้ข้างหลังนี่มันแรงกว่าข้างหน้าเยอะเลยนะเฮ้ยไม่ได้ค่ะหนูอยู่ข้างหลังนี่เสียเปรียบกว่าข้างหน้าต้องเต้นให้แรงกว่าคนจะได้มองเลยข้างหน้ามาที่หนูต้องเต้นให้แรงเต้นให้เด็ดมันถึงจะดัง จอนั่นไงดังจริงๆลูก เสียงหัวกะโหลกกระทบกับตู้มันดังดีจังตกลงหนูดังกว่าจริงๆเพราะคนข้างหน้าเนี่ยเขาแค่ดังคิกๆส่วนของหนูเนี่ยดังเป้งเลย มันไม่ได้ดังเฉยๆนะคะอามันเจ็บเจ็บด้วยค่ะโอ้ยเนี่ยค่ะดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เต็ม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 หัวเลยค่ะเจ็บเจ็บ เฮ้ยไม่ช่วยเหรอช่วยอยู่นี่ไงช่วยอะไรช่วยขำ เพื่อนหาแต่ฉันเนี่ยเจ็บมากเลยอ่ะ
เจ็บมันเจ็บจัง นี่มันทำไมถึงเจ็บจัง มันเจ็บซะจนแทบคลั่งเจ็บจริงเจ็บจังโอ้ยเจ็บจังเจ็บจัง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนเต้นข้างหน้าแบบฉบับเบา ส่วนหนูเต้นข้างหลังแบบฉบับรุนแรง แต่เต้นแรงเกินไปหน่อยค่ะ มีสิ่งของอยู่ข้างบน หัวก็เลยโหม่งเต็มที่ กระโดดใส่เต็มที่เลยค่ะ ได้แต่ขำตัวเองแล้วก็เจ็บไปด้วย ส่วนเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยค่ะ ขำอย่างเดียว
ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดังนะ ดังโป๊กเนี่ย
ขอขอบคุณคุณสิริกัลยาอุดมผลกรุงเทพมหานครเรื่องเต้นแรงจนหัวโขกฉัน
เรื่องนี้ใครที่เป็นสายไอติมต้องดูเลย รับรองไม่เหมือนใคร
ดิฉันนางสาวบุษราทุมสะน้อยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์ เพื่อนเห็นรถไอติมขับผ่าน เพื่อนก็เลยอยากจะซื้อทาน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง พี่คนนี้เขาเรียกซื้อไอเต็มไอเต็มแล้วไหนอะไอติมอะ
ไอเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอติมไอติมเขาเรียกซื้อไอติมไอติมกำลังจะลงน้ำแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก็จมหรอกมันลงไม่ได้ไม่เห็นหรอว่ามันเป็นแม่น้ำเห็นแต่ก็จะลงจะบ้าเหรอ
เต็มไอเต็มพี่ไอเต็ม
เฮ้ยเขาเรียกเสียงหลงนี่จะฆ่าตัวตายไงเฮ้ย
ไอเต็ม ไอเต็ม
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย ไอเต็ม
จะร้องทำไมจะรีบข้ามไปเดี๋ยวเขาปล่อยน้ำมาก็ข้ามไม่ได้จะกินอะไรกันตอนนี้ไปแล้วไอติมลอยน้ำลอยไปเลย
เต็ม เต็มไอเต็มพี่ไอเต็ม
ไม่รอแล้ว
ไอเต็ม
ลอยน้ำแล้
ไอเต็ม
วโอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นภาพตอนแรกนี่คิดว่าแกจะคิดสั้นครับที่แท้แกรีบข้ามน้ำกลับบ้านเพราะถ้าช้ากว่านี้เขาปล่อยน้ำมาเรื่อยๆเนี่ยจะกลับไม่ได้ครับเล่นเอาตกอกตกใจแต่ก็เหมือนไอติมลอยน้ำจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห
ไปไหนเนี่ย เต็มไอเต็มพี่ ไอเต็ม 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 ไปไหนเนี่ย เต็ม
ไอติมลอยน้ำอย่างนี้ก็มีด้วยไอติม
เต็มไอเต็มพี่
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วย
ไอเต็ม ไอเต็ม ไอเต็ม
มีด้วยจริงๆ มีด้วยจริงๆ
ไปไหนเนี่ย
มีด้วยจริงๆ ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนก็ได้ตะโกนเรียกรถไอติมเสียงอย่างดัง แต่รถไอติมก็ดันไม่จอด แล้วแกก็รีบขับข้ามฝายน้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ตะโกนเรียกยังไงก็ไม่จอด แกคงกลัวน้ำจะขึ้น แล้วรีบขับผ่านไปอย่างไว
เอาใจช่วยนะ ขอให้ข้ามทันน้ำอย่างนี้ทุกวัน
ขอขอบคุณคุณบุษราทุมสะน้อยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์เรื่องไอศกรีมลอยน้ำ
เรื่องนี้ไปดูการไล่ตุ๊กแกหนึ่งเดียวในสยาม
สวัสดีครับเนติศักดิ์พุทธคำจังหวัดขอนแก่นครับเหตุเกิดอยู่ที่บ้านพักครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงผู้ชายคนนี้เจอเรื่องตื่นเต้นในบ้านครับเป็นอะไรพี่มันบุกมันบุกอะไรบุกพี่
มาทำไม
อะ
ไปที่อื่น
อะไร โอ้โห ตุ๊กแกบุกบ้านเห็นมันตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เจอตุ๊กแกบุกบ้านนะเป็นใครก็ขนหัวลุกทั้งนั้นแหละครับ
อย่าอย่า ทะเลาะ ไปดีไปดี ต้องเปิดหน้าต่างให้มันปะวะอยู่นิ่งๆดี
โอ้โหมันอยู่นิ่งๆมันจะอยู่เหรอ
อุ้ยวิ่งไม่หยุดเลยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมาช่วย
เข้าผ้าห่มแล้วด้วยโอ้โห
เข้าไปในผ้าห่ม
สงสัยมันจะหนาวนะเนี่ยพยายามไล่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ออกครับไล่จนท้อจะหยุดไล่ก็ไม่ได้เพราะถ้าหยุดไล่นะก็ต้องทนนอนกับมันก็ไม่ได้อีกอ่ะใครจะไปนอนได้โอ้โหสารพัดวิธีเลยครับดูสิครับน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย
กูไม่เลี้ยงมึงหรอก ไป ไกล ออกไปออกไปกูไม่ได้น่ารักสำหรับพวกมึง สำหรับกูด้วย ไปดีๆไปทางอื่น ตายแล้ว ไม่ตายไงไม่ตายมึงมึงตายจริงนะ ไม่ไม่ออกตายนะ
มีวิธีไล่แล้วนี่ไงเอาแมวมาขู่แล้ว
มานี่
นี่ไงแมวมาแล้วแมวจะทำอะไรได้ไหมตอนแรกนึกว่าไม่ทำแต่ปรากฏว่าทำครับไอตัววิ่งวิ่งอย่างเงี้ยไม่ว่าจิ้งจกจิ้งเหลนตุ๊กแกแมวเห็นนี่ไม่ได้เลยครับโอ้ยมันพุ่งตะกายเกือบถึงเลยนะเนี่ย
ตัวแล้วตัวแล้ว
เจ้าของเปิดหน้าต่างไว้กะให้แมวไล่ตุ๊กแกออกทางหน้าต่างแต่ปรากฏว่าไม่เป็นไปตามแผนครับเลยไม่มีทางเอาตุ๊กแกออกไปได้
แล้วชอบมาชอบมา ชอบมา เออชอบมา แมวไปไป ดูแล้ว
สุดท้ายก็ยกเลิกแผนแมวครับเอาแมวออกไป
ต้องแมวไปเก็บก่อน ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
เออเอาไปเก็บ
ขอบคุณมากที่มาช่วยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเก็บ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 
อืม อ่ะเก็บไปออกไปละ
โอ้โห
เอาเข้ามาทำอะไรเลยเหนียว
คือเป็นรอยแล้วไม่อะไรจากการทำอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้ของโปรดเลิกได้ไง โอ้โหเจ้าของนี่อุตส่าห์อุ้มแมวไปแล้วมันยังกลับมาอีกอะออกไปก่อน
เดี๋ยวจัดการเองขอบคุณมาก เอาไปก่อน ได้ได้ได้
ว้ายเข้ามาอีกแล้วอะไรของแกเนี่ยเจ้าของโยนแมวไปมันก็กลับเข้ามาอีกครับเพราะว่าเพราะปฏิบัติการไล่ตุ๊กแกยังไม่สำเร็จครับเจ้าของโยนไปกี่ทีแมวก็กลับมาทุกทีแทนที่เจ้าของจะปวดหัวกับตุ๊กแกต้องมาปวดหัวกับแมวอีกออกไป
หรือว่าจะปล่อยมันสู้กันไปเลยวะ เอาไงดี ไม่ได้หรอกเป็นบาปเป็นกรรมอีก ออกไปออกไปเดี๋ยวจัดการเอง ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่มาก
อืม
ผมจัดการเอง
เออคราวนี้ได้แล้วกลับมาจัดการตุ๊กแกต่ออาจะใช้อะไรไล่ละทีนี้
มึงกับกู ไหนถูกบ้าง โอเค เดี๋ยวลอง
ฮะ
เฮ้ยมาวะกลัวถุงเฮ้ย
ใช้ถุงพลาสติกไล่เฮ้ยใช้ไม้ไล่ยังไม่ได้เลยใช้ถุงจะได้เหรอ
มันกลัวถุงมันกลัวถุง ไปอีกไปอีก ไปอีก ไม่ใช่อย่างนั้นทางนี้
เฮ้ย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 เอออาจจะได้เว้ยมันมีเสียง
ไป อย่ากลัวถุง กลัวถุง
เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ้าไม่เจ้าไป
สำเร็จแล
ไปไป้ไปโอเคแล้วโอเคเลย
วโอ้โห อุ้ย ปฏิบัติการอันทุลักทุเลสำเร็จได้ด้วยถุงพลาสติกใบเดียวอย่างนี้ก็มีด้วยไอ้ตุ๊กแกเอ้ย
ตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อยตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อย ตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อยตุ๊กแกมันตัวลายพลอย
ตุ๊กแกเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในห้องนอนเราก็เลยพยายามไล่แมวเราที่เลี้ยงไว้ก็มาช่วยไล่ยิ่งยิ่งช่วยก็เหมือนวุ่นวายเข้าไปใหญ่ก็เลยเอาแมวไปเก็บแมวก็พยายามจะกลับมาช่วยไล่ให้ได้เลยจนเก็บเรียบร้อยนั่นแหละครับก็เอาถุงพลาสติกไล่ดูหลังจากที่ลองทุกอย่างแล้วไม่ได้ผลแต่ว่าสุดท้ายแล้วตุ๊กแก กลัวถุงพลาสติกครับแล้วก็ไล่ออกไปได้เรียบร้อยครับ
เพิ่งรู้นะเนี่ยตุ๊กแกกลัวถุงพลาสติกทำไปได้
ขอขอบคุณคุณเนติศักดิ์พุทธคำจังหวัดขอนแก่นเรื่องใช้ถุงพลาสติกไล่ตุ๊กแก
พักอีกนิดหน่อยแล้วค่อยมาดูต่อครับ